สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะ มาทำตัว FlexSim นะคะ ในหัวข้อของ GIS การขนส่งนะคะ หรือว่า Logistics ซึ่งตัว Logistics เนี่ยเราเคยทำไปแล้วในประมาณ อี พี ที่สองนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเพิ่ม Condition นะคะให้กับตัว GIS หรือว่าตัว Logistics ของเรานะคะ ซึ่งจะเป็นในลักษณะรูปภาพดังนี้ก็คือว่าจะมีรถนะคะอยู่ทั้งหมด สอง คันเนาะ และทีนี้ก็จะมี Factory โดยที่รถทั้งสองคันเนี่ยจะขนส่งนะคะสินค้าจาก Factory ไปยังจุด Depot ต่างๆ ซึ่งเราให้ truck หนึ่งเนี่ยเป็น ส่งของ สาม จุด แล้วก็ truck ที่สองเป็นส่งของ สอง จุดนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าว่าตัวนี้มันมีการตั้งค่ายังไงบ้าง โอเค เราเปิดตัว FlexSim ขึ้นมานะคะ โหมดของ GIS จะรู้สึกว่าจะมีอยู่ในเวอร์ชัน สองพันยี่สิบเอ็ด เท่านั้นนะคะ ใครที่ยังเป็น สองพันสิบเก้า หรือว่าน้อยกว่านั้นก็อาจจะต้องอัปเดตหรือไม่ก็ โหลดมาใหม่นะคะ ตอนนี้มีถึง สองพันยี่สิบสอง แล้ว นะคะ พอเราเปิดตัว FlexSim ขึ้นมานะคะ ให้เรา ตั้งค่านะคะ ตรง Length Unit ตรง Length Unit ตรงนี้นะคะ จากเมตรเป็นกิโลเมตรนะคะ จากเมตรเป็นกิโลเมตรนะคะ เพื่อที่จะให้ง่ายต่อการดูระยะทางเนาะ จากนั้นก็กดโอเค แล้วก็นะคะอะพอเราเข้ามาที่หน้าแรกนะคะ เราก็จะเห็นความแตกต่างขึ้นมานิดนึงก็คือจะมีเส้นสีดำนะคะ ตีกรอบไว้ให้ แล้วจากนั้นให้เราไปที่ library นะคะ library library ในหมวดของ GIS นะคะ ในหมวดของ GIS จะมี map กับคำว่า point นะคะ ให้เราคลิกไปที่ map นะคะ เลือกแบบมาวางไว้ จากนั้นนะคะ มาดูในจุดที่เราต้องการ ใช้ลูกกลิ้งที่เมาส์นะคะ ซูมเข้าไปนะคะ เลื่อนเข้าไป ตอนนี้เราอยู่ที่เราจะให้กรุงเทพนะคะ เป็นจุด depot ของเราเนาะ ประมาณ แถบแถบกรุงเทพนะคะ โอเค ในลักษณะนี้ จากนั้นนะคะ จากนั้นให้เราไปที่ point นะคะ ให้เราไปที่ point ตรง point มันจะมีให้เลือกหลากหลายแบบ ให้เราเลือกตัว factory มาใส่ไว้ที่จุด ตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ในส่วนของ point เพื่อให้มันดูง่ายเนาะ เราจะใช้การ mark จุดนะคะ โดยที่ไม่ได้กำหนด latitude longitude ที่แน่นอนเนาะ เพื่อเป็นตัวอย่างนะคะ เพื่อเป็นตัวอย่าง โอเค อันนี้คือในส่วนของ truck ที่หนึ่งเนาะ อันนี้เป็นของ truck ที่สองนะคะจากนั้นเราใช้ A key นะคะ เราใช้ A key ไปที่จุดแรก จุดที่สองที่เราต้องการให้รถไป จุดที่สาม แล้วก็กลับมาที่ factory ของเรา เส้นทางของตัว truck ที่สองก็เหมือนกันทำเหมือนกันนะคะอ่ะเราได้หน้าตาของเส้นทางที่เราจะไปตามรูปแบบภาพเมื่อกี้แหละ จากนั้นนะคะ จากนั้นให้เราเลื่อนไปที่หมวดของ Fix Resource ดึงตัวซอสออกมานะคะ ดึงตัวซอสออกมาจำนวนสอง สาม สี่ สี่ชิ้นนะคะ แล้วก็ซิงค์ประมาณสี่ชิ้น สี่ object นะ อันนี้จะเป็นในหมวดของ truck ที่หนึ่งนะคะ truck ที่สองนะคะ เหมือนกัน มีหนึ่ง สอง สาม สามจุดเราใช้สาม object ในส่วนของ source ในส่วนของ sink นะคะ จุดที่รถจะต้องหยุด จุดที่รถจะต้องหยุด จากนั้นไปที่ task executor นะคะ task executor เลือก truck มาหนึ่ง truck แล้วก็สอง truck นะคะในรูปนี้ปรับแต่งสักเล็กน้อยโอเค เราได้รูปแบบ Object ที่เราต้องการแล้ว จากนั้นจะเป็นในส่วนของการเชื่อมโยงนะคะ จะเป็นในส่วนของการเชื่อมโยง โดยนะคะให้เราเชื่อมซอสไปที่ซิงค์นะคะ จับคู่ทุกอันนะคะ ซอสหนึ่งเชื่อมที่ซิงค์หนึ่ง ซอสสองเชื่อมที่ซิงค์สองโดยใช้ A key นะคะ โดยใช้ A key ตัว A ที่คีย์บอร์ดนะคำสั่งพวกนี้จะเป็นตัวคำสั่งที่บอกว่าของจะต้องไปส่งจากจุดเริ่มต้นไปจนจุดสุดท้ายที่เขาต้องการนะคะ ตัวเริ่มต้นเราจะใช้ที่ Factory ตรงนี้ ดังนั้นตรงนี้จะต้องเป็นซอสนะคะ ใช้ A key เชื่อมไปที่ซอสไปส่งที่จุด point ที่หนึ่งตรงนี้ ตรงนี้จะต้องเป็นซิงค์ นะคะ จากนั้น point ที่หนึ่งตรงนี้ของยังมีอยู่นะคะ ดังนั้นเราจะต้องให้คำสั่งมันเป็นซอสอีกตัวหนึ่ง เพื่อที่จะให้ truck เนี่ยเดินทางไปอีกจุดหนึ่งได้ ไม่ตีกลับมาที่ factory นะ ดังนั้นตรงนี้ซอสที่สอง เราจะเชื่อม A key ไปที่ point ที่สอง นะคะ sink ที่สองตรงนี้เราจะเชื่อมไปที่ point ที่ point ที่สองตรงจุดนี้ ซอสที่สามอยู่ที่ point ที่สองตรงนี้ และจากนั้น sink ที่สามที่มันจะไปลงก็คือ point ที่สามตรงจุดนี้นะคะ จากนั้นพอ รถมาถึงจุดนี้เสร็จแล้ว จุดนี้จะต้องกลับมาที่ factory ดังนั้นเราก็ต้องให้จุดนี้เป็นซอสอีกตัวหนึ่งเพื่อเป็นคำสั่งบอกให้รถ return กลับมาที่จุด factory นะคะ ตรง sink ตรงนี้จึงต้องเป็น factory นะคะ อ่ะโอเค ฝั่งนี้ truck ที่สองก็เหมือนกันทำเหมือนกันนะคะ ให้ factory ตรงจุดแรกเป็นซอส ไปส่งของที่จุด point ที่สี่ เป็น sink จุด point ที่สี่จะต้อง ส่ง truck ไปที่ point ที่ห้าตรงนี้ก็ต้องใช้ซอสอีกหนึ่งตัว ในส่วนของ point ที่สี่ sink ตรงนี้จะเป็นจุด point ที่ห้านะคะ จากนั้นซอสตรงนี้ เพื่อที่จะให้รถกลับไปที่ factory ได้จะต้องเป็นซอสเหมือนกัน ส่วน sink ตรงนี้จะเป็น factory ขากลับนะโอเค เราเชื่อมโยงนะคะในส่วนของตัว object ที่อยู่ที่เสร็จแล้วรถนะคะตัว truck หนึ่ง truck สอง เราก็ต้องใช้ A key นะคะในการเชื่อม โดยเราจะเชื่อมนะคะ truck ที่หนึ่งไปที่ factory จุดแรกนะคะเราจะสังเกตเห็นเส้นสีแดง นะคะที่ truck เชื่อมโยงไปกับ factory จุดนี้ truck ที่สองก็เหมือนกันนะคะใช้ A key นะคะคลิกเข้าไปเราจะเห็นเส้นสีแดงนะคะเส้นสีแดง เป็นตัวเชื่อม โอเค ยังไม่เสร็จนะคะจากนั้น จากนั้นนะคะให้เราไปตั้งค่าที่ซอส ไปตั้งค่าที่ซอสนะคะ โดย ในส่วนของซอสนะคะให้เราตั้งค่าเป็น arrival sequence ที่ตั้งค่าเป็น arrival sequence ก็เพราะว่าเราต้องการดูแค่รถ จำนวนหนึ่งรอบนะคะรถจำนวนหนึ่งรอบว่ามีระยะทางเท่าไหร่นะคะดังนั้นจึงใช้ arrival sequence เนาะ จากนั้นตัว output ตรงนี้ต้องไปเปิดตัว use transport ที่ truck นะคะใช้ชี้ไปที่ truck หนึ่งนะคะ เฉพาะซอสนะคะ ตั้งค่าให้เหมือนกันหมด arrival sequence ในส่วนของ output เลือก use transport ใช้ตัว sampler นะคะ คลิกไปที่ truck ที่หนึ่ง output นะคะ sampler นะคะ truck ในส่วนของ output นะคะ use transport truck หนึ่งอันนี้คือหัวข้อของ truck หนึ่งจากนั้น source นะคะ source ของ truck ที่สองทำเหมือนกันนะคะทำเหมือนกัน เลือกที่ arrival sequence เพื่อดูว่ามีระยะทางแค่หนึ่งรอบเท่านั้นที่เราจะใช้ขนส่งอ่าคลิกที่ truck สอง arrival sequence นะคะ arrival sequence จากนั้นก็ truck สองนะคะ output use transport นะคะใช้ตัว sampler ที่อยู่ในส่วนของ use transport เท่านั้นนะ ข้างบนไม่ได้นะคะ ต้องเป็นตัว sampler ที่อยู่ข้างหลัง use transport โอเคอ่าเราได้คำสั่งระหว่าง truck ที่ หนึ่ง กับ truck ที่ สอง เรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะคะ จากนั้นมันจะมีเรื่องของเส้นนะคะ เส้นทาง ซึ่งเส้นทางตรงนี้ พอเราคลิกไปที่เส้นสีดำนะคะ เราคลิกไปที่เส้นสีดำให้นะคะ ให้เป็นในลักษณะของเส้นสีเหลืองขึ้นมานะคะ เป็นแถบสีเหลือง cover มันขึ้นมา แล้วจากนั้นมาที่ด้านซ้ายมือในส่วนของ property นะคะ property ตรงนี้ในส่วนของ type เราจะต้องมาเปลี่ยนเป็น driving road นะคะ driving road เพราะว่าเราจะใช้รถในการเดินทาง ดังนั้นเราจะต้องเปลี่ยนนะคะ รอสักครู่ พอเรากด driving road เสร็จแล้วต้องรอสักครู่เพื่อให้เปลี่ยนเส้นทางเป็นลักษณะของรถวิ่งนะคะเราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีลักษณะของ flight path กับ straight rhumb line นะคะ ซึ่งขึ้นอยู่กับประเภท ขึ้นอยู่กับประเภทของการขนส่งว่าเราจะใช้แบบไหนนะคะ อันนี้คือเราใช้ driving road นะคะ เราจะเห็นแล้วว่า โอเค driving road ตรงนี้ได้เส้นทางการเดินรถมาแล้วนะคะ จากนั้นไปเส้นที่สอง คลิกให้โดนเส้นที่สองนะคะ ให้โดนสีเหลือง จากนั้นเปลี่ยนจาก flight path เป็น driving road นะคะ รอสักครู่นะคะ รอสักครู่ ระหว่างที่เราทำควรจะเปิดอินเทอร์เน็ตไว้นะคะ เพื่อที่จะเพื่อที่จะได้เป็นข้อมูลในการกำหนดเส้นทาง อันนี้ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวไหม แต่ว่าเปิดไว้ก็ดีนะคะ รอสักครู่นะคะ โอเค จากนั้นไปที่ในส่วนของเส้นต่อไปนะคะทำเหมือนกันทำเหมือนกัน เปลี่ยนให้เป็น driving road นะคะ เราจะเห็นว่าตรงนี้นะคะสามช่องนี้ duration จะบอกในช่วงของระยะเวลาที่เขาใช้ในการเดินรถนะคะ ระยะทางนะคะ ซึ่งอันนี้มันจะขึ้นอยู่กับความเร็วที่เราตั้งค่าที่ truck ว่าเราใช้ความเร็วในการเดินรถเท่าไหร่นะคะ อันนี้ไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ ความเร็วต่างๆ เราจะต้องไปกำหนดที่ truck เองนะคะ จากนั้นนะคะ distance ตรงนี้ distance ตรงนี้ถ้าเราเห็นก็คือจะเป็นในเรื่องของระยะทางนะคะ ว่าระยะทางที่เราตั้งไว้เนี่ยตามเส้นทางที่เขาขีดให้เนี่ยกี่กิโลนะคะกี่กิโล ในส่วนของระยะทางยังไม่รวมในส่วนของ traffic หรือว่าเหตุการณ์ต่างๆนานานะคะ อันนี้จะเป็นเพียงระยะทางที่คำนวณจาก GIS เท่านั้น โอเค route cost ก็เหมือนกันนะคะ route cost ก็เหมือนกัน route cost ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะตั้งค่ามันเป็นเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้ยังไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ ต้องอยู่กับการตั้งค่าของเรา อ่ะ โอเค เส้นอีกตัวนึงนะคะ driving road โอเค เราได้ตรงนี้มาแล้วนะคะ จากนั้น จากนั้นนะคะ ให้เราลองกด reset ให้เราลองกด reset แล้วก็กด run ดูค่ะ เราจะเริ่มเห็นนะคะว่ารถเดินออกมาแล้วให้เราเร่ง speed นิดนึงโอเค ตัวนี้คือเราตั้งค่าให้รถนะคะ ทั้งสองคันวิ่งเพียงแค่หนึ่งรอบเนาะ แล้วเราจะรู้ระยะทางได้ยังไง แล้วเราจะรู้ระยะทางได้ยังไงนะคะ ระยะทางแต่ละเส้นนะคะมีบอกไว้แต่ว่าเราจะต้องดูระยะทางแค่หนึ่งรอบดูที่ truck เนาะ truck หนึ่งให้เราไปในส่วนของอ่ะให้เรากด reset ก่อน truck หนึ่งนะคะ ไปในส่วนของ statistic ของ property นะคะ จากนั้นไปที่ total travel นะคะ total travel ตรงนี้ปุ๊บ กดที่ตัว pin สีแดงจุดนี้นะคะ แล้วก็ pin to dashboard นะคะ pin to dashboard อ่ะ ตรงนี้จะขึ้นเป็นตัว object truck หนึ่งนะคะ distance จากนั้น truck ที่สองทำเหมือนกันค่ะทำเหมือนกัน pin to dashboard นะคะ ถ้า new dashboard มันจะเป็นตัวอีกตัวหนึ่งเนาะ จะเป็นอีกอีกแผ่นอีกหน้าต่างหนึ่งให้เราไปที่ pin to dashboard ตัวเดียวกันนะคะ ตัวเดียวกันจะได้ truck สองมาจากนั้นให้เรากด reset แล้วก็ run เราจะเริ่มเห็นแล้วว่าโอเคมันมีในเรื่องของระยะทางนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็จะโชว์อยู่ที่หน้าแดชบอร์ด ซึ่งระยะทางที่แสดงตรงนี้มาจากข้อมูล GIS ในเซิร์ฟเวอร์ของตัว FlexSim นะคะ ยังไม่รวมปัจจัยภายนอกต่างๆ ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ในเรื่องของการส่งสินค้า หากว่าจะใช้ตัวนี้ในส่วนของการทำการวางแผน ในเรื่องของการจัดส่งนะคะทำได้ แต่ไม่รับประกันความถูกต้องเนาะต้องใช้เวลาในการศึกษาค่อนข้างละเอียดในส่วนนี้นิดนึง แต่หากว่าใช้ในการเรียนนะคะใช้ในการทำโปรเจกต์นะคะ อันนี้แนะนำคิดว่ามีประโยชน์มากนะคะ ความจริงแล้ววิธีการเหล่านี้มันมีที่ง่ายกว่านี้ มันมีที่ง่ายกว่านี้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องใช้ Object เยอะๆ โดยการใช้ตัว Process Flow ซึ่งบอกตรงๆเลยคือแบบว่ายังไม่รู้วิธีการทำนะคะ ก็คือยังไม่รู้วิธีการทำเพราะว่ายังไม่ได้ศึกษาจริงจังว่าการใช้ Process Flow นะคะกำหนดการทำงานของ Object เนี่ยมันจะทำยังไงได้บ้าง ใครนะใครที่มีวิธีการที่มันง่ายกว่านี้นะคะในตัวในการทำข้างใน FlexSim ตรงนี้นะ ไม่ใช่ในแผนที่ตัวอื่นเนาะในตัว FlexSim ตัวนี้สามารถมาแชร์กันได้นะคะ มาแชร์กันได้เพราะว่าแต่ก็อยากรู้เหมือนกันนะคะ มาแชร์กันได้ หรือนะคะใครที่อยากจะให้ทำตัวโมเดลในลักษณะแบบไหนนะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้นะคะคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิป หรือไม่ก็ไปทักทายกันในเพจได้ อยากทำแบบไหนอยากจะได้โมเดลลักษณะยังไงนะคะ มาแชร์กันได้นะคะ มาแชร์กันได้ โอเค ตัวของโมเดลที่เกี่ยวกับ GIS Logistics วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ